โอเคครับผมก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeeBoat นะครับผมก็อันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมเองนะครับก็หลังจากที่เราเจียดเวลาในการตัดอ้อยทั้งฟาร์มดีนะครับกี่ชั่วโมงวะเนี่ยโอ้7 นาทีไม่ถึงชั่วโมง7 นาที7 นาที <laughs> ประมาณ10 นาทีตีไป10 นาทีนะเพราะว่าผมตัดก่อนหน้านั้นเนาะก่อนที่อัดคลิปนะผมโอ้โหตัดฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็โตนะผมโตโตครบละโตครบเร็วนะครับผมไปกี้ไปตัดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้โตครบหมดแล้วโอเคก็เดี๋ยวขอมาเก็บสักนิดนึงเนาะก็วันนี้นะครับผมมาตัดอ้อย แล้วก็จะไปแลก emerald นะครับผมแล้วก็เอา emerald ไปแจกตามบ้านนั่นเองนะครับผมก็เป็นการแจกจ่ายสักนิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยว อันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวชิปสวยละ มันแบบ ผมพูดไม่ถูกเหมือนกันนะมันจะชอบ stack กันนะครับเดี๋ยวต้องไล่เดินหานะเพื่อความคุ้มค่านะเราตัดมาตั้งนานโอเคนะมันชอบ stack กันนะโอเคเพื่อประมาณนี้เดี๋ยวไล่เดินเก็บแป๊บนึงนะ ไล่เดินหาผมตัดตั้งแต่แถวไหนวะแถวนี้ผมน่าเก็บไปหมดแล้วมั้งไม่มีแล้วโอเคน่าจะแถวนี้แหละ ไม่ชัวร์เหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มที่แถวนี้ปึ๊บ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 ยังไม่ได้ทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าหัวแหลกชัวร์ถ้าเราทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติอะผมก็เลยทำเป็นฟาร์มใหญ่ๆไปก่อนละกันนะมันอาจจะดูเยอะนะทุกคนแต่ว่ามันน้อยสำหรับ20 คนนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ผมนี่มันเล่นประมาณ20กว่าคนได้เลยมั้งแต่ว่าอันนี้น่าจะไปโรงเรียนกันหมดแล้วนะใช่ก็เลยเหลือแค่ผมคนเดียว ตอนผมไลฟ์สดนี้เข้ามา20กว่าคนเลยนะผมว่าไม่พออย่างก็ไม่พอนะฟาร์มแค่นี้20 คนแต่ว่าคนเดียวมันอาจจะดูเยอะมากเลยนะฟาร์มทีโคตรนานนะกินเวลาไปครึ่งชีวิต <laughs> โอเคเดี๋ยวขอไล่เก็บอันนี้แป๊บหนึ่งเต็มตัวอีกละเดี๋ยวไล่เก็บเดี๋ยวเอาไปครับกระดาษแล้วก็เอาไปได้ emerald เนาะน่าจะได้ emerald หลายชุดเลยนะเดี๋ยวค่อยเอาไปแจกจ่ายตามบ้านเนาะ ผมจะแจกจ่ายตามบ้านที่แถวนี้แหละเพราะว่าบ้านไกลๆผมไม่รู้ว่าไปสร้างกันที่ไหนบ้าง ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปสร้างกันที่ไหนบ้าง น่าจะประมาณนี้แหละโอ้โห ล่วงมานี่ล่วงมายันนี่โอเคน่าจะประมาณนี้แหละมั้งเนาะโอเคน่าประมาณนี้แหละได้อยู่เดี๋ยวไอ้ตรงนี้ไม่โตอีกแล้วโอ้โหไปตัดตรงนู้นตรงนี้โตครบหมดแล้วนะใหญ่มากจริงประมาณ 3,000 กว่าต้นได้เลยมั้ง น่าจะประมาณนั้นนะที่ผมคิดคำนวณไว้มา 3,000 กว่าต้นเลยโอเคครบเรียบร้อยอันนี้ตัดทิ้งไว้มาเดี๋ยวเราไปครับกระดาษกันดีกว่าเรามีทั้งหมด3 หีบเกือบเต็มๆนะ3 หีบเกือบเต็มๆถ้าตีไปก็มา3 หีบเกือบ4 หีบเลยนะ เยอะมากโอเคเดี๋ยวขอครับไล่ครับกระดาษเยอะๆเลยเนาะโอ้โห ต้องใช้เวลาอีกบอกเลยมันมีแบบ plugin อะไรที่มันสามารถแลกง่ายๆได้มั้งไหมนี่ โอเคแล้วก็เอามาแลกกระดาษตรงนี้มีลูกน้อยไหมเนี่ย น่าจะมีนะผมให้อาหารไปเยอะมากโอเคได้อยู่นะ ผมให้อาหารไปเยอะอยู่นะแล้วก็ให้บอกอาชีพมาไปเพิ่มนะเยอะอยู่นะโอเคโอ้นี่ไงซีตัวใหม่ โอเคมาให้แลกกันเลยดีกว่าปึ๊บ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 โหเต็มเต็มอย่างไวโอเค NPC ใหม่มาเยอะๆอยู่นะ ใช้ได้ดิปึ๊บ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  อันนี้แหลมคม ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่า NPC ตอนนี้เรามีแบบเยอะมากนะดูดิโอ้โหประสิทธิภาพ5แต่ละตัวนี้ดีมากโคตรดีนะแต่ละตัวเอ้ยตัวนี้ขายแล้วมั้งเนี่ยขายยิงกระเด็นเหรอกระเด็น2อ๋ออุปประสิทธิภาพ1โอ้โหแย่มากเดี๋ยวผมลองอัดก้อนดูซิว่ามันได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ได้7เลยเหรอ ได้8ประมาณนี้ได้9ดิได้9โอเคเดี๋ยวผมจะไปแจกจ่ายตามบ้านอย่างละ10บล็อกแล้วกันนะผม10บล็อกมรกตเนาะโอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปขอแลกขอเวลาสักครู่นึงนะผมมันมีกี่หลังอะประมาณ1 2 3 3หลังใช่ไหม3เดี๋ยวขอเช็คดูแป๊บนึง3หลังก็30บล็อก ตัวนี้มีบ้านใครไหม อ๋อโอเคมี30หลังก็40เอ้ย40บล็อกแล้วก็อันนี้บ้านกลางไม่เกี่ยวอันนี้50โห ถ้าผมเอาไปใช้เองนี่ผมบอกเลยว่าเยอะมากนะแต่ไม่เป็นไรถือว่าเอาไปแจกนะครับ อย่าโดกันเด้ออย่าโดกันเด้อมาอีกทีนี่ไม่มีของนะแต่ว่าขโมยนะโดนขโมยไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหฝนตกอีกแล้วเลยฝนตกโอ้โอ้แล้วใครมาปลูกวะเนี่ยฝนตกอย่างบ่อย ปึ๊บแล้วฟาร์มโกเลมนี่คือแบบไม่มีใคร AFK เลยนะน่าจะเอามาสร้างใกล้ๆตรงกลางนี่นะตรงกลางหมู่บ้านเลยน่าจะดีนะเดี๋ยวค่อยย้ายมานะเราจะได้มีเหล็กใช้กัน เหล็กน้อยมากตอนนี้เหล็กน้อยแบบน้อยมากๆเอาไปวางไว้สักไกลเลยนะแล้วแต่ละคนก็แทบไม่เคยเดินไปเลยนะไกลมากข้างหลังตรงนู้นเลย ตรงนู้นนะโอเคมา ขอไล่แรกแป๊บหนึ่งโอ้แล้วสภาพยังเยินเดี๋ยวไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้วนะโอ้ ไหนๆมันก็จะตายอยู่แล้วเอาให้มันตายไปเลย อันนี้ตัวโอ้โห ขายแพงโคตร ใครไปฆ่าเพื่อนมันหรือเปล่าวะน่ะโอ้ โหไปขายแพงจังเลย ผมไปฆ่า NPC เหรอเอ้ยผมไปฆ่าโกเลมเหรอ ทำไมมันขายแพงจังเลยอ่ะอุ้ย42ฮะ เดี๋ยวทำไมมันแพงอย่างนี้ โอ้เดี๋ยว แพงจริงผมงงมันแพงได้ไงอ่ะอ๋อตัวนี้ปกติอยู่ โอเคถือว่าปั๊มเลเวลด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 โอ้ยขายแพงแล้วแต่ละตัว40ขายกะรวยอ่ะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็น่าจะได้มาอีกกี่ชุดวะเนี่ยอีก9ชุดเช่นเคยใช่ไหมมาหน้าได้เท่ากันหมดโอ้8โอ้ได้8ชุดว่ารอบนี้ ไม่เท่ากันอีกโอเคตอนทำไมมีแต่ตัวพวกหมอหมอวะเนี่ยเดี๋ยวมันมีแต่ตัวพวกหมอหมอนะขาย43เอเมอรัลโอ้โห มารับซื้อโอ้โห43ทำเมียโอ้โห ใครไปทำอะไรมันเนี่ยฮะขาย43หมดเลย คือโอ้โหมันขึ้นราคาขนาดนี้วะ เอาแต่อันนี้ลดราคามันเพิ่มเพราะอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะมันเพิ่มเพราะอะไรโอเคมาแลกตัวโอ้โห39แม่งโอ้โห เพิ่มขนาดนี้ เลิกคุย เลิกคุยครับเลิกคุยเดี๋ยวค่าทิ้งเดี๋ยวค่าทิ้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมอ่ะใครไปทำอะไรมันน่ะ มันมีคนเอาลาวาราด NPC แน่เลย ถ้าที่ผมจำไม่ผิดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขวานนี่เหรอซื้อดีไหมเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยผมซื้อมาได้อันนี้ขอส่วนตัวนิดนึงขอส่วนตัว ขอส่วนตัวนิดนึงนะยังไม่มีขวานใช้เลยนะยังใช้ขวานเหล็กอยู่เลยนะโอเค ส่วนตัวนิดนึง โอ้โหมันมี43แล้วว่าไม่อยากแลกเลยอ่ะโอ้โหนี่ก็ไม่ยอมทำงานสักที เอ้ย43หมดเลยว่ะเฮ้ยไม่คุ้มกันเลยนะ จากที่เราจะได้ โอ้โหมันได้ลดลงครึ่งนึงเลยนะจริงมันมีแต่43จริงว่ะครับ ท่านผู้ชมโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เจออย่างนี้ไม่ไหวเลยโอ้โหเดี๋ยว ต้องพูดทิ้ง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยจะพูดทิ้งทำไมวะ วางไปเหมือนเดิมวางไปเหมือนเดิม ปึ๊บ ไอ้โกเลม ที่กะโอเค ปึ๊บ ไหนดูซิ โอ้มัน39มันแพงอ่ะ เรายอมไหมเราต้องยอมไหมหรือว่านอนไม่ได้โอ้โหมันยังไม่กลางคืนมันเป็นเพราะอีหยังวะโอเค กว่าจะเจอได้นะตัวไข่24เนี่ย มันต้องขายอย่างนี้ดิขายกดราคาเกินไปอะใครไปซื้อฮะโอ้33โอ้ขอบใจเด้อลดมานิดนึง บ่นนิดบ่นหน่อยลดมานิดโอ้27โอเคโอเคหยวนกันได้แล้วจะลดทำไมวะอันนี้ลดนะอันนี้ลดอันนี้ลดอันนี้ลดอันนี้เพิ่มโอ้ เพื่ออะไร ฮะปึ๊บได้กี่ชุดปึ๊บปึ๊บปึ๊บได้7ก้อนโอเค เก็บไป ไม่ผมจะไม่ยอมเอาแลก NPC ตัวนี้เด็ดขาด โอ้โหดูมันลดนะมันลดจริงนะ ถ้ามันลดอย่างนี้เรา ฮะ ยังไงดีล่ะสิ ยังไงดีล่ะสิผมว่าเรามันไม่คุ้มเลยอ่ะอันนี้พอโอ้โหพอไหว ไม่คุ้มเลยอ่ะผมว่าไม่คุ้มเลยนะ หรือว่าเราจะได้ไปสมุดซ่อมแซมแล้วเอาไปให้เขาดีไปแจกจ่ายสมุดซ่อมแซมดีกว่าไหม เฮ้ยน่าจะคุ้มกว่าแล้วนะผมว่า เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆละ ยอมแลกแล้วกัน ยอมเสีย ไม่รู้ยอมเสียไปก่อนละกัน43 โอ้โหได้น้อยลงเยอะมากเลยอะ ได้น้อยลงเยอะมากเลยจากได้น้อยลงประมาณ2เท่านะ ได้น้อยลงประมาณ2เท่าเลยนะเยอะมากเลยนะ2เท่าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรยอม พอผมไม่แจกแล้ว FC ตอนนี้มันกดราคามากเลยนะผมไม่แจกเป็น Emerald 10ก้อนแล้วละกัน โอเคเดี๋ยวเอามาปึ๊บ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  เดี๋ยวผมจะทำการแจกเป็นสมุดซ่อมแซมแล้วกันนะผมบ้านละ4เล่ม ถือว่าได้นะ บ้านละ4เล่มเลยนะไม่น้อยนะ ปึ๊บโอเคเอ้ย ปึ๊บ ไหนดูสิไอตัวสมุดซ่อมแซมนี่มันจะกดราคาอีกไหมเนี่ย ขอหาแป๊บคงทนฮะ ปึ๊บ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 ซ่อมแซม1 2 3 4โอเค บ้านละ4เล่มแล้วกันเดี๋ยวเอามาเยอะเลย รุ่มโหเอ้ยทำไมน้อยจังวะ ไม่ไรได้อยู่ ปึ๊บ 1 2 3 4ปึ๊บโอเค1 2โอ้ยลืม3 4โอเคตอนนี้เราได้บ้าน3หลังแล้ว ปึ๊บโอเคโอ้โหตันน่ะและจนตันน่ะโอ้โหตู้ซ่อมแซมเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว ปึ๊บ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  อ่าฮะอันนี้มีซ่อมแซมอีกโอ้โหแต่ซ่อมแซมอันนี้แม่งโคตรแพงเลยว่ะแพงกุนไอตัวนั้นทำงานยังไงเดี๋ยวเอาตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นคุ้มกว่าเยอะเลย ไอตัวนั้นมันแพงอ่ะมัน30เลยไอตัวนี้ไม่แค่21เอง คุ้มกว่ากันเห็นอ่าฮะ20โอเคได้อ่ะ1 2 3 4เล่มโอเค อันนี้น่าได้อีกโอ้ได้อีก3เล่มว่ะ ได้แค่3เล่มเองนะเดี๋ยวต้องหาแลกอันนี้ก่อน ฮะหาแลกอันนี้1อัน แล้วก็เอามาทุบ ปึ๊บโอเคตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมตัวไหนเนี่ย ปึ๊บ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 ไม่ใช่โอเคตัวนี้1 2 3เล่มโอ้โหได้แค่3เล่มเองโอเคประมาณนี้ละกันนะผม3เล่ม หมดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวมีอีกไหมเนี่ยขอ4เล่มเท่ากันโอเคได้อยู่ ขอ4เล่มเท่ากัน อ่ะ4เล่มโอ้โหเยอะมาก ไม่เป็นไร โอ้นี่ไงต้นตกไปดิไม่เป็นไรมาดู ไอ้โบ๊ทกับหนังสือซ่อมแซมทั้งหมดโอ้โห4 3 12 12 16 16 24โอ้โห24เล่ม โอ้ย20เล่มดิ20เล่มเยอะมากมาบางคนอาจจะได้ครบแล้วนะบางคนผมเห็นอาจจะได้ครบแล้วนะแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้อง ลองดู ต้องลองไปแจกดูอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นซานต้าคลอสคอยแจกของละกันนะครับผมโอเคเดี๋ยว ฮะเอ้ยเดี๋ยวไปค้าป้ายมาดีกว่าเนาะ ไปค้าป้ายมาดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บขาป้ายขาป้ายขาป้ายเดี๋ยวไปเอาป้ายมา5ป้ายนะเราจะแจก5บ้านนะผมไม่รู้ว่ามันจะมีบ้านแถวไหนบ้างถ้าเกินกว่า5บ้านผมก็ไม่เอาละเปลืองนะเยอะเกินใช้เยอะมากเลยเอ้ยเดี๋ยวเราเริ่มจากบ้านหลังนี้เลยดีกว่าเดี๋ยวขอไม้นิดนึง โหพี่แอ๊กเรากากากเดี๋ยว เราเริ่มจากบ้านนี้เลยละกันเนาะ ซานต้าคลอสคอยแจกของละจ้าเริ่มจากบ้านนี้บ้านนี้เขาดูแบบว่า ไม่ค่อยจะมีอะไรสักเท่าไหร่นะ ตัวอาจจะไม่ค่อยโหดอะไรอยากเกียนของในตัวแทบไม่มีโอเคอย่างนี้ก็จัดไปดีครับน้องๆใช่ไหมอยากเกียนเลยของในตัวแทบไม่มีโอเคงั้นคุณได้สิทธิ์นี้เดี๋ยวนั้นนะผม ถุงซ่อมแซม4เล่มไปโลด อ่ะ เดี๋ยว ขอดูมานิดนึงละกันอันเดียวเดี๋ยวพอคงจะไม่ว่ากันหรอเนาะ คงจะไม่ว่ากัน โอเคเดี๋ยวทำ ไปนิดนึง เอาไว้กลางบ้านเลยเอาไว้กลางบ้านกลางไว้ตรงนี้โอเค แจกของแจกของ ปึ๊บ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 สี่เล่มโอ้โหหวังว่าจะไม่มีใครมาโดนะครับผมถ้าใครมาโดนะนี่มาตรงนะมาตรงจากแอดมิน ไปบ้านหลังต่อไปดีกว่าไปบ้านหลังไหนดีหลังนี้ละกันหลังนี้ดูเป็นไม่ค่อยมีอะไรเนาะ หรือเปล่าอาจจะของฟูแล้วก็ได้เนี่ย ไม่รู้อะ ปึ๊บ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  ขึ้นไปดู ปึ๊บปึ๊บแลกเป็น emerald มันไม่ได้มันเปลืองอะโอเค มีหีบอะไรที่ไม่ใช้ไหมโอเคหีบแล้วกัน ขออนุญาตนะครับปึ๊บ แล้วก็วางกลางบ้านไปโลด ปึ๊บโอเคแจกของปั๊บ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  อ่ะ เอาไป ถุงซ่อมแซมสี่เล่มไม่น้อยนะเนี่ยสี่เล่มเลยนะ ของฟูได้เลยนะเอาใส่ชุดก่อนนะโอเคแล้วก็หลังนี้ละกันหลังนี้ละกันหลังนี้เพิ่งสร้างเลยนะเพิ่งสร้างเพิ่งสร้างหลังนี้เพิ่งสร้าง อ่ะ โอเคมีอะไรไหม ขอหีบได้ไหม ขอสักอันโอเค ปึ๊บแล้วก็โอ้โหไฟไหม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหไฟไหม้ในตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว อ๋อ ขอโทษครับ เขาตกแต่งไว้เราก็ไปช่วยเขาดับเนาะโอ้โหไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาจุดใหม่ละกันเนาะ มาจุดเอาเองมาจุดเอาเองขอแจกของนิดนึง ทุบ แจกของ ตึ๊บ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 โอเค ซานตาคลอสแจกไป3หลังละแล้วเหลืออีก2หลัง ก็น่าจะหลังนี้แหละ บ้านไม้ โมเดิร์นใช่ไหมเนี่ยโอ้ตรงนี้ป่าเยอะว่ะใครว่าปลูกไว้วะ มันไม่ตัดไม้แถวนี้โอ้ 4บล็อกเลยนะมาเยอะแล้วแถวนี้เดี๋ยวตัดไม้ฟาร์มเอาก็ได้ เดี๋ยวหลังไม้ค่อยไปฟาร์มเอา อ๋อฮะ เดี๋ยวโอ้โหบ้านคุณนี่ไม่โอ้มีหีบอยู่ โอ้มี emerald ด้วยโอ้มีสมุนช้าอะไรอ่ะโอเค ฉกชิงไม่เป็นไร ขอไว้ชั้น2แล้วกันเนาะ แจกของเหมือนเดิม โบ๊ะเข้าไป1 2 3 4โอเค หลังสุดท้าย ต้องหาก่อนนะหลังสุดท้ายมันอยู่ไหน ว่าเราไปครบแล้วแถวเนี้ย ส่วนใหญ่ถ้าจะมีก็มันจะมีนอกเขตแล้วล่ะ แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะเนาะอันนี้เว้นล็อกวางไว้นะมันมีชอบมีคนเกลียนะเวลาเกิดแต่ว่าผมวางผิดไปนิดนึงช่างมันไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอู้แกะสีน้ำตาลเอาธรรมดาไม่มีอะไร ฮะแล้วใครเอามาวางอะไรวะเนี่ยฮะ ผมเอาปลูกเองนะต้นไม้ต้นนี้ เดี๋ยวอุ้ยมันโตด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ย โอเค ประมาณนี้ผมว่าแถวนี้ไม่น่ามีบ้านแล้วไหม ไม่น่ามีแล้วนะครับถ้ามีมันก็ไปอยู่ไกลผมเครียดไปเดินหานะเดินหาไกลนะครับเดี๋ยวเราจะวางไว้กลางหมู่บ้านเลยละกันนะครับผม วางไว้กลางหมู่บ้านเลยโอเคเรามีไม้อยู่พอดี8อันอ่ะขาไปหยิบโอเคอันสุดท้าย มา อันนี้ MC ก็โอ้โหคนดูก็ขนหมดเลยนี่แบบขยันจัด ขยันสร้างจัดเลยนะโอเคผมจะวาง โอ้ยไม่เอาไอ้โบนั้นแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็รีบเข้าเซิร์ฟมาเล่นนะผมรีบเข้าเซิร์ฟมาเล่นเลย เดี๋ยวจะโดนดูของซะก่อนแล้วอย่าไปหาดูของเขาเด้อ ปึ๊บ ปึ๊บปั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 ๊บโอเคครบแล้วประมาณนี้4กล่องประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับการแจกของในคลิปนี้แล้วทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็รอผมไลฟ์สดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับผมนะกันเกียนนะครับผมมารอให้เข้ามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ดีกว่านะครับถ้าให้วันเข้ามาวันธรรมดาผมไม่ค่อยได้เล่นเนาะเดี๋ยวโดนเกียร์นะครับไม่ไหวนะกลัวเซิร์ฟพังนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะผมได้ชอบคลิปนี้นะผมก็กระทืบไลค์นะครับผมโอเคไปแล้วผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม